ต่อไปท่าที่3นะคะท่าที่3จะเป็นการยืดแขนนะคะเหมือนเดิมนะคะท่าทุกท่านี้ต้องใช้ท่าที่1ประกอบโครงล่างตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะศีรษะจรดเท้าก็คือตั้งแต่วิธีการนั่งนะคะหลังคอต้องเอาท่าที่1มาประกอบนะคะแล้วเราเหยียดแขนสมมุติว่าเราจะยืดดัดแขนข้างขวาก่อนนะคะให้เหยียดแขนข้างขวาให้ตรงมือซ้ายไปประคองที่โคนนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะโคนนิ้วนะคะแล้วดันขึ้นดันขึ้นนี้ไม่ใช่ดัดนิ้วนะคะแต่จับโคนนิ้วประคองให้ทั้งฝ่ามือดัดขึ้นดังนั้นจุดหมุน หรือจุดที่หักจะอยู่ที่ข้อมือนะคะข้อศอกสองข้างเหยียดตึงกดปลายมือให้ต่ำกว่าแขนนะคะแล้วยืดคอขึ้นยืดคางเชิดคางขึ้นเล็กน้อยนะคะแรกๆถ้าบางท่านบอกยืดแล้วเจ็บ ท่านก็ทำแค่ค้างไว้แป๊บเดียวเท่าที่ทำได้และช้าๆแต่ถ้าท่านทำไว้ก็ให้นับ1 2 3 4 5ถ้าท่านทำถึง10ได้ก็จะดีนะคะแต่ถ้าท่านบอกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บให้ค่อยๆเพิ่มเช่นวันนี้นับ1 2 3อุ้ยเจ็บแล้วก็พอนะคะแต่ถ้าท่านบอกโอ๊ยสบายมากก็ทำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นการดัดทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็เอ็นที่ปลายมือดังนั้นตรงนี้เนี่ยช่วยนิ้วล็อกได้อย่างดีเลยนะคะนอกจากนิ้วล็อกเพราะนิ้วล็อกเรามองเฉพาะนิ้วแต่จริงตัวเอ็นของบริเวณนิ้วเนี่ยเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อที่แขนและยังเป็นกล้ามเนื้อที่มาจากบริเวณหัวไหล่นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อที่หลังจริงมัน ท่านี้ยืดได้ตั้งแต่หลังด้านบนหลังตลอดทางรวมไปถึงปลายแขนด้วยนะคะ อันนี้ที่1นะคะ step ที่1 step ที่2ค่อยๆหงายขึ้นค่ะ ค่ะ นะคะค่อยๆหงายขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการดัดอีกประเภทหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะเราจะประคองอยู่ที่โคนนิ้วชี้กลางนางนะคะแล้วก็ดัดหงายขึ้น ให้บริเวณแขนนะคะเหยียดตึงข้อศอกตึงสองข้างนะคะจุดหมุนอยู่ที่ข้อมือ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเหยียดแขนขวาออกมาเมื่อกี้เราดัดนิ้วดัดบริเวณด้านนอกนะคะเป็นดัดตั้งกับดัดหงายคราวนี้เราจะเป็นการกรีดปลายมือเป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านนอกของ แขนนะคะแล้วก็ปลายมือนะคะ กรีดนางกลางชี้นะคะคำว่ากรีดก็คือกดลงไปนะคะโดยการเหยียดเห็นไหมคะเหยียดแขนออกมาเหมือนเดิมนะคะถ้าท่านไหนเหยียดไม่ไหวเอาเท่าที่ทำไหวนะคะถ้าเจ็บช่วงแรกๆทำแล้วเจ็บให้กดมือให้ต่ำลงกว่าเดิม โดยที่ หน้าหรือศีรษะเราไม่ก้มนะคะเราต้องเชิดเสมอเพราะว่าข้อบริเวณกระดูกคอจะเป็นที่ มีเส้นประสาทนะคะเป็นตัวไปเลี้ยงตัวกล้ามเนื้อและเอ็นปลายมือนะคะดังนั้นเราต้องเปิดทางให้ตัวเหมือนเส้นประสาทวิ่งไปถึงพูดง่ายๆนะคะ โอเคนะคะอันนี้เสร็จหนึ่งข้างนะคะต่อไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเหยียดด้านซ้าย นะคะ เหยียดแขนซ้ายออกมามือขวาประคองที่โคนนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะสาเหตุคือบริเวณตามหลักกายวิภาคโครงสร้างมนุษย์ เอ็นชี้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยค่ะมันจะมารวมต่อกันนะคะจึงมีความจำเป็นทำไมเราถึงใช้แค่3นิ้วนี้นะคะ โอเคเหยียดไปนะคะตั้งขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็ดัดหงายนะคะ เหมือนเดิมนะคะเหยียดข้อศอกให้ตึงจับที่โคนนิ้วชี้กลางนางจุดหมุนอยู่ที่ข้อมือ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะสุดท้ายกรีดคว่ำมือกลางออกมากรีดนางกลางชี้นะคะเห็นไหมคะเหยียดให้สุด เรียบร้อยนะคะอันนี้เรียบร้อยท่าต่อมา
ท่าที่3นะคะท่าที่3เป็นท่าผลักข้อมือนะคะ มือซ้ายนะคะตั้งขึ้น โดยใช้มือขวาเป็นตัวประคองนะคะนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนาง ผลักข้อมือนะคะหายใจปกตินะคะเราจะใช้ท่านับนะคะแล้วผ่อนคลายแล้วหงายมือกลับ ผลักด้านล่างนะคะนับ1ถึง10นะคะเราจะสลับข้างนะคะมือขวาตั้งขึ้นแล้วใช้มือซ้ายผลัก นับ1ถึง10แล้วหงายมือกลับนะคะผลักข้อมือด้านขวา นับ1ถึง10แล้วค่อยๆกรีดนิ้วมือ นางกลางชี้3ครั้ง